แกมเมอร์มัน fail ตรงไหนอะ มีใครเคยยึดเงิน อายัดเงินอายัดทรัพย์สินทีเดียวหมื่นล้านมีใครกล้าประกาศรายชื่อ คนที่บอกว่า อยู่มา อยู่เมืองไทยมาตั้งนานแล้วก็ไม่มีใครกล้าประกาศรายชื่อดูเครือข่ายดูอะไรต่างๆทุกคนก็ เงียบกันหมดมีรัฐมีรัฐบาลไหนที่ ที่ทำได้เช่นนี้ ตอนบ่ายประกาศรายชื่อสแกมเมอร์เครือข่ายเส้นทางเงิน ยึดทรัพย์อายัดทรัพย์ บ้านที่ดินเรือยอชต์ใบหุ้นเงินสด หนึ่งหมื่น สองพันล้านบาทใช่ไหมสามร้อยแปดสิบหกล้านเหรียญสหรัฐ พอพออายัดเสร็จก็บอกเอาแล้วทำไมไม่ดำเนินคดี คนถามก็ไม่เคยรู้เรื่อง อายัดนี่เป็นอายัดเนี่ยเขาก็ดำเนินคดีต่อทันทีมันมีขั้นมีตอนนะ แต่พอบ่ายก็ไป จับไอ้เครื่องขูดบิตคอยน์ จับตั้งตรงนั้นก็มูลค่าก็น่าจะสัก สามพันสี่พันล้านแต่ที่มันได้มากกว่านี้คือไอ้พวกนี้มัน นอกจากมันทำชั่วมันทำความเสียหายให้กับบ้านเมืองก่ออาชญากรรม นะมันยังลักไฟใช้อีก ไฟที่มันลักใช้เนี่ยมูลค่าประมาณเสียหายไปแล้วประมาณ สองพัน ล้าน ไม่เคยมีรัฐบาลไหน ไปดูแล นะเมื่อวานผมก็ เชิญผู้ว่าการไฟฟ้าภูมิภาคมา แล้วก็ บอกให้ไปดำเนินการ การดำเนินการอย่างนี้มันก็จะเห็นได้ว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะมีขาใหญ่รายอื่นอีกหรือเปล่า ที่ลักไฟใช้ขนาดนี้ไอ้พวกจีน เทาจีนสับปะรังเคพวกนี้มันยังใช้ มันยังขนาดมันเป็นคนคนคนต่างชาติมันยังแอบใช้ไฟของไทยได้และขาใหญ่ประเทศไทยมีหรือเปล่าเราก็ต้องไปดู มันก็มันก็เกิดการขยายผลมากมายนี่แหละครับ สองเดือนเอง นะทำงานกันหมดทุกคน